ครับผมอยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ส่วนคลิปนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด ต้นพันธุ์ไว้ถ้า จำหน่ายให้พี่น้องครับ อันนี้ครับคือตอปลาครับ ผมก็สิเอายอดพันธุ์ดีนะครับ อันนี้คือเพิ่งตัดมาครับ ยอดพันธุ์ดี สายพันธุ์นี้ก็สิเป็นสายพันธุ์แบล็กโอปอคือเก่าครับแบล็กโอปอกับสกาลอตต้าครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมสวนครับ เพิ่นก็ถามหลายคนครับ ว่า ซื้อต้นพันธุ์ไปแล้วนี่มีปุ๋ยขายบ่นำบ่สิไปหาซื้อไสเพิ่นว่า ผมก็แนะนำให้พี่น้องให้ไปซื้ออยู่ร้านปุ๋ยยาล่ะ แต่ว่าที่นี่ รอบนี้มาหาผมเนี่ย ผมจัดไว้ให้แล้วเด้อครับพี่น้องครับ ถุงละ1 กิโลครับ พี่น้องบ่ต้องไปซื้อไกลนะครับ ซื้อต้นพันธุ์จากผมแล้วก็ สิมีปุ๋ยขายให้พร้อมครับบ่ต้องไปซื้อไกลครับ อันนี้ก็ สวนก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับใกล้สิเปิดสวนอีกแล้วครับ รอบนี้ก็สิประมาณต้นเดือนพฤศจิกาครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาเตรียมครับ ต้นพันธุ์ ให้พี่น้องครับ อีกประมาณเดือนหนึงก็สิ ติดพอดีครับ แตกยอดพอดีครับก็สิพร้อมปลูกมื้อนี้ก็สิมาเสียบยอดครับ อุปกรณ์ของเฮาก็มีหนึ่งครับ ตอปลาครับ ต้นพันธุ์ตอปลาครับตุ้มตอนครับเบิ่ง หากเต็มครับ รากเขาเต็มมาเต็ม2เทปพันกิ่ง3แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ4คัตเตอร์ครับ5กรรไกรตัดกิ่ง นะครับ ตัวนี้ครับ ตัดดีแน่นอนครับ กรรไกรตัดกิ่งครับ6ต่อพันธุ์ดีครับ ยอดพันธุ์ดีครับ อันนี้ก็สิ มาเสียบให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันครับ คลิปนี้ก็สินำเสนอประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเฮ็ดวิธีการเสียบยอด ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ